<laughs> เอาใส่ เอาใส่ยังไงก็ได้ให้มันใส่ในถุง ในห่อผ้าได้ ใส่ลงไป บ่ต้องใจ๊หวดก็ได้ อืม แล้วก็ เดี๋ยวซาวนาทีก็เสร็จอะ ถ้าน้ำเดือดนะ หลังจากน้ำเดือดซาวนาที เกลี่ยเกลี่ยให้มันเข้ากัน ปิดฝา